สวัสดีครับคลิปนี้ก็ จะพามาดูมาชมเจ้ามังกรเทากันนะครับผม นี่ก็คือเจ้ามังกรเทานะครับ พ่อพันธุ์หลัก ที่ ซุ้มของเรานะครับที่บ้านของเรานะครับที่เลี้ยงไว้นะครับ นี่ก็ตัวเมีย ที่นำมาทับกับเจ้ามังกรเทานะครับ ตอนนี้เจ้ามังกรเทาก็ ใช้ทับกับแม่สายอีกตัวหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็ฟักแล้วนะครับ ก็มีไข่ ประมาณสิบเอ็ดฟองนะครับก็ฟักแล้วสำหรับแม่สา ที่นำมาทับกับเจ้ามังกรเทาตัวนี้นะครับผม นี่ก็เป็น กบนะครับ กระชังกบ นำ ฟางมาให้มันจำศีลนะครับกบพอเข้าหน้าหนาวแล้วนะครับผม เจ้ามังกรเทาตัวนี้ก็ เป็นพ่อพันธุ์ที่จ่ายลูกได้ ดีนะใช้ได้นะครับสำหรับเจ้ามังกรเทาตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็มาดูมาชม ลูกของเจ้ามังกรเทากันต่อนะครับผม ลูกของเจ้ามังกรเทานี้ก็ได้ติดจอง ทุกตัวแล้วนะครับสำหรับ ลูกของเจ้ามังกรเทาครับเดี๋ยวเราก็ มาดูมาชมกัน เลยนะครับว่าลูกเจ้ามังกรเทาเป็นแบบไหนหล่อ เหมือนพ่อหรือเปล่านะครับ ดูไปชมกันเลยนะครับผม นี่ก็ <coughs> ก็ขออภัยด้วยครับช่วงนี้ก็ไม่ค่อยสบายนะครับผม เป็นหวัดในเจ็บคอเล็กน้อยนะครับผม เพราะอากาศเปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะครับปรับสภาพไม่ทันนะครับผม พี่ๆน้องๆก็อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับผม นี่ก็เป็นลูกของเจ้ามังกรเทานะครับตัวสีเทา และสีเขียวนะครับ นี่เจ้ามังกรเทาตัวนี้ก็มี ลูกชายสามตัวนะครับ ลูกสาวสองตัวนะครับผม หล่อๆสวยๆนะครับดูนะครับสวยหรือเปล่าหล่อหรือเปล่านะครับ นี่ก็ไม่รู้ไปทำอะไรมานะครับ อะไรติดขนมาหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับสำหรับลูกชายตัวนี้ครับของไอ้เจ้ามังกรเทานะครับผม นี่ก็เป็นตัวเมียนะครับ ออกสีเขียวๆนะครับ แต่เจ้าตัวผู้ตัวนี้ก็ออกสีเขียวเช่นกันนะครับผม เดี๋ยวมาดูตัวเมียอีกหนึ่งตัวนะครับผม นี่ก็เป็นตัวเมียอีกหนึ่งตัวนะครับสำหรับลูกของเจ้ามังกรเทานะครับผม ทุกตัวก็ติดจองไปหมดแล้วนะครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผม เดี๋ยวค่อยมาเจอกันในคลิปต่อไปนะครับผม ขอบคุณครับสวัสดีครับ